ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 การที่เราจะทำสมาธิภาวนานี้ ร่างกายของเรานี้ต้องพร้อม จิตใจของเราก็ต้องพร้อม การทำลายทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนั่นคืองานของพระ แล้วจะทำลายทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสได้ยังไง พิจารณาให้เห็นเป็นภาพเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุ แล้วทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสจะตั้งอยู่ตรงไหน
เราเอา TikTok มาเป็นนายเรา มันไม่ใช่ มันว่าง สำหรับ TikTok แต่ไม่ว่างในคำสอนของพระเจ้า ไม่ว่างในข้อปฏิบัติ ที่จะเป็นไปกับมรรคผลนิพพานมันไม่ว่างมันเต็ม ข้อปฏิบัติที่จะเป็นไปกับมรรคผลนิพพานมันเต็ม แต่ข้อปฏิบัติสำหรับ TikTok ไปได้ทั้งวัน คุยกันได้ทั้งวัน เราว่ามันไม่เหมาะ เราพูดเรื่อง TikTok TikTok นี่เราพูดมานาน เราห้ามใช้ ใช้เฉพาะคนที่ทำธุรกิจทำงานกับหน้าที่ของวัด กับติดต่อกับอะไร บางอย่างเท่านั้น แล้วก็ใช้เป็นเวลา อันนี้เราใช้ไม่รู้จักเวลา มันไม่ใช่ อย่างเวลาทำวัดสวดมนต์เวลาบิณฑบาตเวลา จะออกไปบิณฑบาต ไม่ทัน กลายเป็นพวกนอนตื่นสายอายทำกิน มีหนี้สินทั่วบ้านทั่วเมือง เดี๋ยวสุดท้ายมานิทานหลวงปู่ท่านใช้คำว่าพวกหมาเห่าเมีย <laughs> นิทานหลวงปู่ฟั่น จะทำหน้าที่การงานจะทำข้อวัตรปฏิบัติจะทำอะไรต่ออะไรไม่ว่าง แต่เวลาไปคุยกันกับคนภายนอกว่าง ไปคุยโทรศัพท์กันได้ทั้งวัน สุดท้ายมาหน้าที่การงานก็เลยไม่รู้เรื่อง รับมรดกของพ่อของแม่ไปก็ ไปใช้ไปกินจนหมด หมดแล้วก็ไป เอาบ้านไปจำนอง เอา ห้องแถวไปจำนอง ที่แรกก็เอารถยนต์ไปจำนอง เอารถแมคโครรถแทรกเตอร์ไปจำนอง ไปจำนองหมดรถพ่วงรถเพิ่งไปจำนอง จำนองได้มา รถพ่วงพ่วงหนึ่งนี่ราคาตั้งกี่ล้าน ไปจำนองแค่ 5-6 หมื่น สุดท้ายมาเขาก็ยึด รถพ่วงพ่วงหนึ่งแค่ขายแค่ 5-6 หมื่นแค่นั้น ไม่ถึงแสน สุดท้ายมาก็ หมด ห้องแถว300กว่าห้องก็หมด รถพ่วงนี่5พ่วง แมคโคร PC 200นี่ หลายตัว PC 120 PC 70หมดเอาไปจำนอง 2-3 หมื่นก็มี 4-5 หมื่นก็มี สุดท้ายมาก็หมด ไม่มีเหลืออะไร สุดท้ายมาเจ้าของก็เลยไปนอนอยู่ฮ่องกง สบายกับข้าวกับปลาก็ไม่ต้องทำ ทำมาหากินสบาย ไปอยู่ฮ่องกง นิทานหมาเห่าเมียนี่เป็นยังไง พอแต่งงานแล้วก็ออกบ้านไปอยู่ต่างหากตามลำพัง แล้วก็พ่อแม่ก็มอบมรดกให้บางส่วน แล้วก็เอาไปพัฒนาพัฒนาไปมาก็หมด ข้าวไม่มีกินบัดนี้ทำไง ให้เมียไปกลางคืน พอค่ำแล้วก็ถึงให้เมียบอกเมียใช้เมียไป บ้านปู่ย่า ไปขอข้าวมา พอได้หุง มื้อเย็นนั้นก่อน แล้วเมียก็ไปบอกเมียไปบอกว่าแบกถุงมันมาเลย เอามาหุง พอไปกลางคืนมันค่ำหมามันจำไม่ได้เนี่ย มันก็เลยเห่า หมา หลวงปู่ท่านก็เลยว่านิทานหมาเห่าเมีย มาเป็นพระมันก็ไม่เอาไหน เรื่องข้อวัดปฏิบัติเรื่องหน้าที่การงานต่างๆเขาทำงานทำการกัน อย่างอยู่ที่นี่นะ เราเปิดงานก่อสร้าง มีงานปูนงานไม้งานเหล็ก เปิดซ่อมรถ ซ่อมรถนี่ตั้งแต่ เอาคัสซีเปล่าๆมาทำให้มันเป็นตัวถังรถขึ้นมา วางเครื่องวิ่งได้ ขนของขนอะไรต่ออะไร วิ่งเป็นรถสเล้งสเล้งได้ เขาซ่อมรถ เอาตีบาตร มีวัดไหนที่เขาตีบาตร มีที่นี่ตีบาตรระบมบาตร ทำเป็นอาชีพได้ก็มี มีคนที่เขามาศึกษาแล้วก็มาทำเป็นอาชีพ ทุกวันนี้มันตีบาตรให้ไม่ทัน มันระบมให้ไม่ทัน ต้องเข้าคิวกัน ยังมีพระหัวใสอีกนะ มาสั่งเอากับมันทีละ 4-5 ลูก แล้วเอาก็เอาไปปล่อย 3-4 หมื่น ลูกหนึ่ง 20,000 20,000 ถึง 30,000 ถึง 50,000 ถ้าเร่งรีบอยากได้ก็ 50,000 มีพระหัวใสเอาไปปล่อยอีก <laughs> แม่ โอ้เอาเหอะเอายังไงก็เอา ก็เปิดทำงานทุกสาขา ไฟฟ้าก็ทำประปาก็ทำ ก็ดูไปปั้มกันกี่วันที่ปรับทำประปา ที่สระ ก็จะได้ใช้น้ำสมบูรณ์ วางแผนทำประปา เพราะกุฏิข้างบนน่ะมันอยู่สูงกว่าสระ วันนี้มันก็ต้องปั๊มน้ำขึ้นไปในสระเอาน้ำในสระปั๊มขึ้นไป ปั๊มขึ้นไปมันไม่พอ หลังที่มันอยู่สูงน้ำมันไม่ขึ้นน้ำขึ้นแต่มันไม่แรง ก็ต้องหาวิธีการไปทำ อย่างไฟฟ้าก็เหมือนกัน อย่างไฟมันดับ เราจะไปปิดตรงไหน เราจะไปเปิดตรงไหน เราเคยเดินไปดูเขาไหม เขาทำ น้ำมันไม่ไหลอย่างนี้ เราจะไปเปิดตรงไหน น้ำนี้เราต่อพ่วงกันหมด ทุกถัง น้ำอยู่ตรงนี้100-200กว่าคิว น้ำอยู่ที่กุฏิทางนู้นมัน1,000 กว่าคิว น้ำอยู่ใต้กุฏิหลวงปู่นึงก็1,000 กว่าคิว ที่หมออยู่ จะต่อพ่วงกันหมด จะเปิดใช้ทีละตัว แล้วน้ำที่กุฏิคุก อันนั้นก็1,000เกือบ 2,000 คิว ที่กุฏิคุก เราคิดเผื่อไว้ว่าถ้าหากแผ่นดินไหวใหญ่ๆ สระมันทรุดตัว น้ำมันก็ไหลออก แต่น้ำในถัง มันจะเหลืออยู่ เพราะฐานมันดีถัง อย่างกุฏิคุก ฐานมันเราลงปูนไป300 กว่าคิว เทปูนหนา70 เซนฐานไอ้ถังน้ำ ที่กุฏิหลวงปู่ก็เหมือนกัน ฐานมันลงปูนไป100-200 คิว วิธีการคิด เขามีวิธีป้องกันในอนาคตข้างหน้า จะเกิดน้ำมันไม่มี เราจะเอาน้ำที่ไหนมาใช้ น้ำสระมันรั่วหายหมด หรือน้ำถังมัน รั่ว แต่เขามีวิธีคิดเขาต่อพ่วงกันหมด ลงไปจนถึงนู่นที่โรงน้ำนู่น น้ำจากสระข้างบนนี่ลงไปที่โรงน้ำได้จ่ายไปที่โรงน้ำได้ แต่ต้องมีวิธีไปเปิด ต้องรู้จักที่เปิดที่ปิด การที่เราจะทำสมาธิภาวนา ร่างกายของเรานี่ต้องพร้อม จิตใจของเราก็ต้องพร้อม ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ธรรมแห่งเครื่องสำเร็จ สติปัฏฐานสี่ กายคตาสติกรรมฐานอะไรตัวอะไรที่จะต้องทำงานเยอะแยะที่เราจะต้องทำ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์หก พละห้าโพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปด ดูที่เราจะต้องศึกษาที่เราจะต้องทำความเข้าใจ เดี๋ยวมันมาถึงใจเราไหมสิ่งเหล่านี้ มันมีในหัวใจเราไหมสิ่งเหล่านี้ กรรมฐานห้า เราเคยพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงไหม ผมขนเล็บฟันหนัง เรียนมาจากอุปัชฌาย์เหมือนกันทุกคนที่มาบวช แต่ทำไมความคิดมันแตกต่างกัน ด้วยอะไร ด้วยความเอาใจใส่ด้วยศรัทธาของตัวเอง จะเอาใจใส่กับหน้าที่การงานของตัวเองไหม ถ้าหากเราไม่เอาใจใส่กับหน้าที่การงานของตัวเอง งานของพระ คือการทำลายทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เรียกว่างานของพระ เราจะทำลายทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสได้ยังไง พิจารณาให้เห็นเป็นธาตุ เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไปตั้งอยู่ตรงไหน ทำเห็นเป็นธาตุดินไปหมดแล้ว เห็นเป็นธาตุน้ำไปหมดแล้ว นั่น ทุกวันนี้มันเป็นยังไงบัดนี้พระเณรเป็นยังไง ผู้คนเป็นยังไง ผู้ที่เข้ามาปฏิบัติคิดยังไง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มันมาหรือยัง อิทธิบาทสี่ มันมาหรือยัง อินทรีย์หก มันมีบริบูรณ์หรือยัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีหู เราเอามาใช้ประโยชน์ได้ไหมหูของเรา รู้จักได้ยินได้ฟังแล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติ เอาไปทำความเข้าใจ ในธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้น ท่านพูดถึงเรื่องสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่งนั่น แล้วเราได้ทำหน้าที่ไอ้พวกนี้ได้ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเหลือเราอยู่องค์เดียว พระเณรองค์อื่นตายไปหมด เหลือเรารอดอยู่องค์เดียวนี่ เวลาญาติโยมเข้ามาถามว่าพระคุณเจ้า ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านพูดธรรมะให้ฟังพระคุณเจ้าคิดยังไง ทำยังไง มันมีอยู่ที่ไหน เหลือสามเณรองค์เดียวไม่มีพระภิกษุแม้แต่รูปเดียว ประเทศไหนวันนี้จำไม่ได้ ก็เลยนิมนต์คณะสงฆ์ไทยไปทำ ยุติจตุถกรรมให้ใหม่ สามเณรเป็นพระขึ้นมา แล้วภายหลังมาก็บวชกัน มี เห็นข่าวอยู่ครั้งหนึ่ง จำได้ว่ามีเณรองค์เดียวเหลืออยู่ ในประเทศนั้นทั้งประเทศมีเณรเหลืออยู่องค์เดียว ดูที่พระเถระตายหมด แล้วทำยังไง เราลองคิด รูปแบบต่างๆดูว่า วิธีการคิดที่เราจะทำให้เกิดกระตือรือร้นขึ้นมา ในภาคปฏิบัติมันมีวิธีคิดของมัน สมมติว่าเห็นความตาย ลมหายใจเข้าไปลมหายใจไม่ออกมานี่ก็ตาย แล้วเราได้อะไรบ้างแล้วเราข้าม อบายภูมิได้หรือยังปัจจุบัน ถ้าเราข้ามอบายภูมิไม่ได้เราก็ต้องไปตกอบายภูมิสี่เนี่ย เดี๋ยวเรามาปฏิบัติมาศึกษาธรรมะมาคุย มาพูดมาอะไร มาปฏิบัติอยู่ในสำนักของครูบาอาจารย์ ท่านพาปฏิบัติแล้วเราได้ปฏิบัติอะไร เราได้ท่องบนสาธยายอะไร นั่นมันมีวิธีคิด แต่พวกเราอยู่ในความประมาท แล้วมัชฌิมะ โอวาทปัจฉิมะโอวาทของผู้เจ้าว่ายังไง ขยะวยะธัมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะสัมปเดธาติ พูดแค่นี้แล้วผู้เจ้าก็ปิดพระโอษฐ์ไม่พูดอะไรอีกเลย อันนี้เป็นปัจฉิมโอวาท สังขารมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ขยวยธัมมาสังขารา อัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ อัปปมาเดนะพวก พระคุณเจ้าทั้งหลายอย่าอยู่ด้วยความประมาท หมายความว่ายังไง เราอยู่ด้วยความประมาทก็คือว่าเราไม่ได้สนใจกับอะไรเลย สนใจกับเรื่องการกินการนอนการอยู่การคุยกัน เฮฮาไป วันๆ ไม่ได้สนใจกับเรื่องการประพฤติปฏิบัติในด้านศีลธรรม ในการพิจารณาสังขารร่างกายว่ามันเป็นของที่ไม่เที่ยง นี่ปัจฉิมโอวาทของพระเจ้า ลองเอามาไข้ควรมาไต่ตองมาพิจารณาดูสิ เราอยู่ด้วยความประมาทหรือเราอยู่ด้วยความไม่ประมาท ถ้าหากเราอยู่ด้วยความประมาท มันอยู่ไปเพื่อประโยชน์อะไรทุกวันนี้ ใช้ทรัพยากรของโลกเขาไปเพื่อประโยชน์อะไร ไม่ว่า อากาศหายใจอย่าง ก็เป็นทรัพยากรของโลกนะ ปัจจัยสี่ เป็นทรัพยากรของโลก เอาไว้ให้คนที่ทรงคุณค่าใช้สอยจะดีกว่าไหม พวกเราใช้สอยไปก็เปล่าประโยชน์ ปัจจัยสี่ ลองคิดดู ฉะนั้นคนรุ่นต่อๆไป คนรุ่นนี้ขณะที่ได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ มีผู้พาปฏิบัติมีผู้แนะนำสั่งสอน พูดถึงเรื่อง สุขเรื่องทุกข์ พูดถึงเรื่องของที่ไม่เที่ยง แล้วได้เห็นตามนั้นไหม ได้เข้าใจตามนั้นไหม ถ้าหากเราไม่ได้เข้าใจตามนั้น เราค้านคำสั่งสอนของพระเจ้าแล้วเราจะอยู่ยังไง อันนี้ที่เรามีความเห็นมีทิฏฐิและความเห็นที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้เห็นตามธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า แล้วอยู่ไปเพื่อตกนรกให้มันลึกลงไปอีก เอาแค่อวิจีนรกนี่มันไม่พอ ลงไปถึงโลกันตนรก เป็นนิพพานของเมืองนรก เพราะไม่เชื่อคำสอนของผู้เจ้าผู้เจ้าบอกว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกท่านทั้งหลายอย่าอยู่ด้วยความประมาท แต่เราก็อยู่ด้วยความประมาทไม่ได้กระตือรือร้นสำหรับที่จะทำอะไรเลย
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1